สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้บุกห้องบ่าวเบียร์ธาตุพนมนะคะ FC ติดผ้าม่านกันลมนะคะ เราได้ผ้าม่านมาจากใครเบียร์เนี่ย
อืม จากจากร้านอะไรนะพี่
แพรวาผ้าม่านน่านนะ
แพรวานี่สวย งามสวยนะพี่ทุกคน อันนี้ อันนี้ด้านข้างได้ใส่สองผืนนะเดี๋ยวว่า
นี่นะคะ อืม ไหนอันไหนสองสองพื้น
ด้านข้าง
เราได้ช่างกิติมศักดิ์นะ FC มาจากเอ
อย่ามาหาเรื่องมาหาเรื่องหาเล่าวไปทำไม
ยังมา เรามาช่างเรามาจากช่างกิติมศักดิ์นะคะ
อย่า อย่าอย่ามา
FC ลอสแอนเจลิส้นะคะ
โอ
FC นะคะ นี่เราปกติเราเอาอันนี้กันลมนะคะเนาะขอบคุณแม่มากๆนะคะ ร้านน้ำม่านนะคะ แพรวาเนาะนะคะ
ยังอาย FC อย่ามาส่องอยู่นี่เบิ่ง้
โอ ยส่องเถอะช่างดำเอ้ยพี่ดำจ๋า
อย่ามาขี่จะหาวเบิ่งว่าปวดขี่เด้ว่ามาแล้วก็ได้
ว่ามาก็ได้ เจ้าตีสูงเกินไปบ้อนนั่นน่ะ
มันจะสูงอะไรไม่สูงหรอก
อืมเอาแล้วนะ FC นะ ได้แล้วนะผ้าม่านนะ FC นะ
เอ๊ะมันเหม็นอยู่วะ
นี่ไปซื้อเหล็กมานะครับ
มันก็สั่นแท้
ไปซื้อเหล็กมาอ่าติดผ้าม่านนะ FC เนาะเหล็กหกหุนนะคะ อันนี้ก็ติด
โอ้ทีนี้
แม่นบ่วัดมาถูกบ่
แมน มันเขาว่าอะไรมาให้
มันเข้าบ่ได้มันสูง
เห็นไหม
อ่ะ นี่อืม
อืม
นี่ห้องเบียร์ก็จะไม่มีใครแอบมองเห็นแล้วนะ FC ต่อไปนี้เขาจะนอนตื่นสวยแล้วนะ เพราะว่ามันมีที่บังแดดอืม
โอ้ไอ้ขึ้นสูงหมดแล้วเนี่ย
เออ
ฮะ
สูงโพด
เนี่ยสูงมันเป็นหยังพาพาม่านมันนั่นอยู่
อืม
เพราะว่าเพราะว่ามัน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 สูงมันพอตัวนี้มันมันเลื่อนมันเลื่อนออกมาได้นี่
อืม อืมนะ
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ย่อนเองนี่
อืม อ่ะอ่ะ
เพราะเขาเขาล็อกตัวนี้ล็อกแน่นๆเลยบ่ให้มันขยับ
อืม
เออ
อืม อืม
อ้าวใส่เร็วจังวะ
เออใส่เร็วเชียววะ
เท่าไหร่เท่าทัน
เจาะบ่ทันพี่ดำบอกเจาะบ่ทัน
จอบ่ทันยังอ่อนกระดูกกระเดี่ยวเลยนี่
อืม เบียร์รู้สึกยังไงจะมี ฮะ มีที่หลบมุมแล้ว
มันก็จะ ชึบ
ทึบ
เวลาไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก็ไม่มีใครแอบดูแล้วเออ
เออ เวลาตดก็ไม่มีใครได้ยินนะเนาะ
กลิ่นก็จะอยู่ในห้องนี้แหละ ใครเข้ามาก็จะโดน
ใครเข้ามาก็จะโดนในห้องนี้นะ FC นะนะ ขอบคุณนะคะขอบคุณ
อันนี้ก็ต้องขอบคุณแม่ด้วยเด้อที่ส่งผ้าม่านมาให้นะ
ใช่ ใช่นะคะ ทั้งข้างบนข้างล่าง อันนี้ติดข้างล่างนะคะ
อันนี้ใส่เหล็กใส่เหล็กจะได้ทน
FC ใส่เหล็ก ใช่เหล็กขุนนี่อืมนี่เป็นไงนะเป็นห้องเป็นเรื่องเป็นราวเลย FC นี่นะอ่าเดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวอีกสิ่งหนึ่งที่พี่นัทต้องทำก่อนหน้าฝนนั่นก็คือ เอ่อทำ ทำหลังคานะคะ FC เนาะทำหลังคานะคะ FC ทุกคนนะคะ สวยไหมโอ้โห มืด ดูดีและมีวงคำเหลาขึ้นมาทันที ดูห้องฮาหลูฮาหลาขึ้นมาทันทีเนาะจากห้องธรรมดาใน FC ดูฮาหลูฮาหลา
อาจจะทำเป็นแบบร้องเพลงในห้องได้ทีนี้
ใช่ เดี๋ยวไม่แน่ในอนาคตนะคะ FC เราจะทำห้องนี้เป็นห้องคาราโอเกะเนาะเบียร์เนาะห้องเก็บเสียงนะหา
เอออย่านอนซะอย่านอนซะ
ใช่ เดี๋ยวให้ให้ช่างดำมาลื้อไอ้นี่ออกเนาะแล้วก็ติดกระจก
อย่าหามาลือมาลี่เราสร้างแล้วเมื่อกี้มันสิฮื้อสีนั่นแล้ว
เอาเอาทำทำห้องไงทำห้องไงนี่ โอ้โห
สีมั่งแล้ว
ดู ดูดีแล้วมีวงคำเหลาให้ตรงนี้มัน แค่นี้
นี่อีกอันนี้
อืมอ่านี่ผืนหนึ่งนะคะ FC ใส่โซ่มาให้เรียบร้อยนะ
หิว
ใส่โซ่มาให้เรียบร้อย
หิว
อันนี้บอนะ
ใส่ไปก่อนครับ
อืม
โอ้มืดเลยมาเลย
มืดเลยเห็นบอ
ไม่ผิดข้างหมดเลยแล้วนะ
ตอนนี้นอนเช้าไม่อยากตื่นเลย FC คือเนี่ยมืดนะคะ เพราะว่าแม่เลือกสีทึบมาให้เลยนะคะ FC นะอืม
นี่
โอ้โหถ้าเราตัดเองนี่มูลค่าเยอะเนาะเบียร์เนาะ
โอ้ เยอะนะพี่
เป็นหมื่นเลยนะคะ FC ไม่สองที่นะคะ
ใช่
บนล่างเนาะไม่ใช่น้อยเลยนะคะนี่
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ
ค่ะ ขอบคุณแม่ร้านแพรวาด้วยนะคะ ที่ตัดผ้าม่าน
อ๋อร้านแพรวาป่ะ
ร้านแพรวาผ้าม่านนะคะ ขอบคุณนะคะ จังหวัดแพร่นะคะ ใครอยู่แถวแพร่นะคะ สั่งได้นะคะ งานประณีตเนาะเบียร์เนาะ
ใช่แกโทรมาวันนั้นก็เราก็วัดแบบกลางคืนเลย
ใช่ ใช่เราวัดแบบกลางคืน อืมอันเนี้ยห้องนี้จะเป็นห้องทึบและ FC นะประตูก็แน่นหนา เออ พี่ดำสายยูเจ้าอยู่ไหน เบียร์ให้พี่ดำติดสายยูให้ด้วย โอ้โห
ได้ได้ สายอยู่อะไร
สายยูประตูห้อง เออนะคราวนี้มืดแล้วก็ดูเป็นไฮโซนะคะ
เอา นี่ทุกคน
มากนะคะ FC เนาะ
อ่า
เป็นไง
ด้านเหลือด้านหลัง
เป็นไงเบียร์ดีใจบ่ลมไม่เข้าแล้ว
ดีใจมากใช่ นี่
นี่
สวยเลยเนี่ย
ลมไม่เข้าแล้ว
แต่เราเคยเอาพี่เอาของจากตู้ลงได้ไหม
เอาอย่างลงเจ้าจะเข้าตู้ไปทางไหน
เหลือด้านหลังเนี่ยด้านหลังแล้วไปใส่ให้ดู
หืมเจ้าตู้
นี่ทุกคนแล้วเปิดไฟก่อนมืดจังเลยเนี่ย
เอ้ยมืด
โอ้ยทำไมมืดจังเลยเนี่ย
เอ้ยเอานะ สวยมากนะคะ
นี่
FC เนาะนะคะ เราก็ไปซื้อเหล็กมานะคะ FC อะแดปนี่นะคะ นี่ฮัลโหลฮัลหลาฮัลโหลฮัลหลานะเอาตรงนี้อีกหัวหนึ่งอันนี้มันไม่มีใครเข้าคล้องให้
ผ้าม่านแพงนะมันอันนี้แบบหนานะเบียร์อยากได้อยู่
ใช่
เบียร์จะติดต่อแม่นะครับ ถ้าเบียร์สร้างบ้านนะครับเบียร์จะติดต่อแม่
ใช่ยังสวย ใช่ผ้า
แม่อยาเบียร์กับแพงเด้อ
ผ้าม่านอย่างดีเลย
ถ้า แม่อะไรนะแม่แพรวามา
แม่แพรวานะคะ
แม่แพรวาถ้าเบียร์สร้างบ้านเบียร์จะติดต่อแม่เด้อเบียร์อยากได้ม่านแบบนี้แหละแต่ว่า
อืม
เบียร์อยากได้แบบเป็นสองชั้นไหมเดี๋ยวเบียร์จะติดต่อแม่ว่า
อืม
แต่แม่อยาเบียร์แพงเด้อ
อืมแหมมีการเน้นอย่าแพง
อ่า
อ้าว คืนนี้ลมไม่เข้าห้องแล้วอ้วนพี่แนะ พี่แนะนำว่ามันมีม่านแล้วนะ เจ้า เอาเต็นท์ออกเถอะ
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้
ฮะ
ไม่ได้
มันมีม่านแล้วเอาเต็นท์ออกเถอะ
มันหนาว
เอ้ย เดี๋ยวเอื้อยจะไปซื้อที่นอนมาให้เจ้าหนึ่งอันเอาไอ้ยซื้อเตียง แล้วมันห้องมันจะดูสวยมากเลยดิ
มันหนาวเลยมันคืนหนาวเลย
มนบ่หนาวแล้วถ้ามีผ้าม่านขนาดเนี้ย
แต่มันมีมีคนมีสาวๆมาแอบดูเบียร์อยู่กลางคืนนะ
เหรอ
ใช่
สาวที่ไหนวะฮะยังมีสาวอีกเหรอ
นี่
นางตานีบ่
ใช่
เฮ้ย FC เรามายืนลุ้นนะ วันนี้เขายังไม่ปล่อยแก๊สพิษเลยนะ แล้วผ้าม่านติดขนาดนี้เนาะ
อืม
อืม
ยังไง
เป็นไงล่ะ เป็นอย่างนี้ไง
ผ้าม่านเราลายงามเนาะ
อืมผ้าม่านเรางายงามไหม
เดี๋ยวว่าบอกแล้วเบียร์ไป
นะ
วัดเล็กไป
งามงาม
อืม
เดียวเลย
นี่เห็นบ่เป็นไงช่างดำ นึกอยากจะมีคู่กับเขาเลยไหมเห็นห้องแบบนี้
โอ้ย มีคู่ก็ไม่มี ไม่ไม่ต้องมา
เป็นไงคะ ว่าต้องมาว่าวพื้นค่อยเออนะเอา
เออ จะแม่นหาเรื่องเป็นไรเนาะ
เออใช่
น้อยหนึงก็เอา
เอ้ยน้อยหนึ่งก็เอานะ นี่นะที่ขอบคุณแม่แพรวานะคะ ที่ติดผ้าม่านเนาะเราลงทุนเหล็กไปเหล็กสองร้อยยี่สิบบ่อเบียร์
อืม
สามท่อน
สองร้อยแปดสิบบาท
สองร้อยแปดสิบสามท่อนสามท่อนนะคะ FC ถอยถอยมาใกล้ประตู เอาเอา FC บอกให้ถอยถอยมาใกล้ประตูอ่าว้า
ว้าว
วนะคะ เป็นไงเบียร์จบคลิปให้เอื้อยแน่
ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณร้านแพรวานะครับ
ครับนะคะติดผ้าม่านสวยๆนะคะ FC เนาะอันนี้รีวิวข้างบนข้างล่างนะคะ เดี๋ยวพี่นัทจะขึ้นรีวิวข้างบนนะคะ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ก่อนนะคะ FC ทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้พี่นัทนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้พี่นัทด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ FC ทุกท่านนะคะ สวัสดีครับ